วันนี้นะคะจะพาทุกคนเที่ยวก็คือที่ฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกี้ก็มา one day trip ที่ฉะเชิงเทรานะคะ ที่แรกที่จะพาทุกคนมาก็คือวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในแล้วก็ไปไหว้พระด้วยกันนะคะ ไป จะบอกว่าที่เนี่ยรู้ป่าวว่าเขาอะบนอะไร ใช้อะไรบน
ไข่ปะ
ใช่ ใช้ไข่บน ข้างในวัดคือเอามาแก้บนกันเยอะมากเลยคน
คนเยอะจัด
ใช่คนเยอะมากนะคะ ทุกคนให้ดูบรรยากาศว่าแบบคนเยอะมาก ที่แรกที่พาทุกคนมานะคะ ก็เป็นวัดหลวงพ่อโสธรหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดโสธรวรารามนะ คือข้างในอ่ะเขาจะบนไข่เยอะมากทุกคนตามฟุตที่กี้ถ่ายลงไปเมื่อกี้เดี๋ยวกี้จะไปต่อที่คาเฟ่บ่อดินนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวคาเฟ่กันต่อเลยบีบีตรงนี้มันร้อนอ่ะเธอเดินข้างข้างในไหม โอ้ตอนนี้นะคะเราเสร็จจากวัดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่พนมสารคามกันต่อนะคะทุกคน สำหรับตรงร้านป้าต้อยนะคะ ทุกคนก็คือตรงแยกพนมสารคามใช่ปะเลี้ยวซ้ายมาขับรถประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงแล้ว แต่ที่จอดรถอ่ะจะต้องหาตามไหลทางนะคะ มันจะแบบไม่ได้มีที่จอดรถแบบว่าสะดวกสักเท่าไหร่ ก็คือทุกคนก็ต้องหาที่จอดรถตามช่องนี้นะคะ เพราะว่าร้านป้าต้อยก็คืออยู่ด้านหน้านี่เองเห็นปะสีเหลือง บีบีเอาน้ำซุปอะไร ไม่คือน้ำซุปแบบบีบีสามารถรวมได้ว่าเอาหมูกระดูกหมูตีนไก่หมูเด้งรวมกันหรือว่าเอาหมูเด้งกับลูกชิ้นไหมเธอ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นกับหมูเด้งไหมคะแล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นลูกชิ้นกับหมูเด้งค่ะ ของหนูเดี๋ยวเอากล้วยกุ้ยช่ายถั่วงอกค่ะ กุ้ยช่ายสองก็ได้ค่ะ เป็นไง
การกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแบบนี้ครั้งแรก
คือตอนแรกอะ
งง
แล้วแบบเธอพามากินอะไรวะ คือมันมันงงตั้งแต่แบบแล้วกูต้องสั่งอะไร
สั่งให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้ตามอ่าพอน้ำซุปมามันก็ได้ออกมาเป็นคล้ายๆหมูเด้งก็ก็ยังคิดอยู่ในใจว่ากูจะอิ่มไหม
อืม วิธีการสั่งก็แค่นี้เลย เลือกน้ำซุป น้ำซุปมาถึงปุ๊บ ก็คือสั่งไส้ทีละห้าไส้นะคะทุกคน
กุ้ยช่ายก็เป็น original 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 อ่า original อ่า
original
original ใช่ไหมส่วนตัวที่ที่รู้สึกว่าอร่อยก็จะมี
กี้ชอบข้าวโพดกับหวานอ่ะ
ข้าวโพดกับหวาน
อืม เหมือนกันเลย
หวานหวานตอนแรกก็ยังแบบก็ยังถามเลยว่าหวานนี่คืออะไรแต่พอได้ลองหวานปุ๊บมันเหมือนกินไอเนี่ยขนมที่มันเออสาคูแล้วมันไอ้นะเออไส้ในสาคูอ่ะอันนั้นคือไส้นั่นเลย
สาคู อืมใช่ มันคือไส้สาคู ราคาทั้งหมดนะคะ ของกี้อ่ะ กินปากหม้อไปสองเซตก็คือสิบชิ้น
สิบอ่ะ
คนละสิบชิ้น ตกจานละแปดสิบบาท แปดสิบบาทนะคะ ทั้งหมดนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
หนองยาวเนี่ยนะ บอดี้แต่มันก็เป็นแหล่งถ่ายรูปไง
อุ้ยแต่เขาปิดเหรอ ฝั่งนี้ไม่ให้ลงไปเหรอ
อ้าว คนแบบมาถ่ายถ่ายถ่ายกันเยอะ
เออ นั่นน่ะดิ
จนแบบว่าตอนนี้ไม่ให้แล้ว
นั่นน่ะดิ ขอขอตรงนู้นมันจะเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็พอมาทางนี้ตามทางมา ก็จะเป็นมุมนี้ ถ้าเป็นรถเล็กกี้ไม่แนะนำให้ลงมานะคะ ให้จอดไว้ด้านบนแล้วลงมาข้างล่างแบบเดินลงมาเอง เพราะว่าขึ้นยากนิดนึง ไปดูวิวกันดีกว่าทุกคน ได้ ที่กี้บอกว่าเขาปิดอ่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่ที่ของคาเฟ่ ให้ทุกคนเข้ามาที่คาเฟ่นะคะ ข้างหน้าจะเป็นคาเฟ่ แล้วพอเดินลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นแกรนด์แคนยอนข้างหลัง ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เลยเต็มที่
อย่าเอารถลงมานะ
ถ้าไม่ใช่รถเขาเรียกนะ โฟร์วีล อะ เพราะว่าจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวให้ดูว่าณตอนเนี้ยเป็นสภาพไหนว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ให้เอามา
หันกล้องให้ดูก่อน
<laughs> อันเนี้ยในกล้องมันดูไม่ลึกเลยตัง <laughs> คนดูตัวนะ ไม่เคยตัวกี้
เหมือนเป็นทางลาบๆอ่ะดูผ่านวิดีโอแต่จริงๆคือมันมันเนินสูงขึ้นไปเลยอ่ะก็ถือว่าเตือนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าตอนก่อนจะถึงตรงแกรนด์แคนยอนอ่ะ จะเป็นทางเข้าไปคาเฟ่นะคะ แล้วก็แกรนด์แคนยอนอยู่ข้างหลัง อันนี้พอทางเข้ามาใช่ไหมคะ พอเข้ามาปุ๊บเลี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่จะอยู่ด้านในตรงนี้ ด้านในตรงนี้ แล้วก็พอข้าขับมาตรงเข้าไปอีก ตรงนู้น ตรงนู้นที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนแล้ว เท่ากับว่า mission fail เพราะว่าน้ำเต็มป่ะงั้นกลับ ทุกคนค่ะสรุปนะคะ ก็คือว่าเรามาตอนที่เขื่อนน้ำเต็มทำให้เราไม่สามารถขับไปข้างในได้ ซึ่ง fail นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ref ให้ดูว่าภาพที่กี้อะอยากจะเจอกับภาพที่กี้เจอมันเป็นยังไง นี่คือโรงแรมนะคะ พอเข้ามาจากประตูก็แบบแบบนี้เลย ดูดิ มีโซนแบบครัวเล็กๆ แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นนะคะ แบ่งกับห้องนอนกับห้องนอนเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ มีห้องแบ่งเป็นห้องน้ำฝั่งนี้ด้วย ห้องน้ำแบ่งเป็นห้องน้ำฝั่งนี้นะคะ นี่นะ โรงแรมที่เรามาพักนะคะ ชื่อ บี บี House แปดริ้วนะคะ ห้องคืนละหกร้อยแปดสิบ บาท แต่แบบดีมากเลยอะ มันมีห้องนั่งเล่นห้องนึง แล้วก็มีห้องนอนแยกแบบเนี้ยเลยทุกคนดูดิ คุ้มอะ คุ้มราคามาก คุ้มมาก ดูวิว ดูวิว ว้าว อ๋อ นี่เป็นวิวด้านข้าง
เห็นถนนข้างนอกตรงนี้ ดีอ่ะ ชอบอ่ะที่เนี่ยดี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 
Morning ค่ะทุกคน แต่ไม่ morning แล้ว เพราะตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปวัดสมานนะคะ เป็นวัดที่มีองค์พระพิฆเนศองค์น้อยที่องค์สีชมพูองค์ใหญ่ๆ เดี๋ยวพาทุกคนไปเจอกันที่วัดสมานเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะกินข้าวก่อน จะหาข้าวกินที่นี่เป็นมื้อแรกของเรา
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
ระหว่าง เข้ามาตลอดเส้นก็จะมีร้านขายของของช้อปปิ้งเยอะมาก
มีเก่ารัดมีของทอดแมลงทอดสตรอเบอรี่สายไหม
คือตลาดอะ
เป็นตลาดเข้าไปเลยมีข้าวเกรียบเบา มีผักผลไม้ มีอะโวคาโด มีทุกอย่างทุกคน
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you
ตอนนี้อยู่ที่พระพิฆเนศองค์ยืนที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ แต่ใหญ่มากนะ
ไม่นับนอนใช่ไหม
ไม่นับ ตอนนี้นะคะก็พาทุกคนมาต่อที่ต้องมาของจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือวัดหงส์ทองค่ะ ซึ่งวัดหงส์ทองนะคะ เห็นสตางค์ดูรีวิวมาบอกว่าอยู่กลางน้ำเลยปะใช่ไหมโบสถ์อยู่กลางน้ำเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้อยู่วัดหงส์ทองแล้ว
Yeah, let's go. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get, never quit. We don't even know what it means to quit. Write it down, what you want, what you need, what you see, everything that you wanna be. Put it out in the world, that's your destiny. In your mind, what you need is to have belief. I'm gonna make it, make it, make it to the top, cause I never stop. My own switch does.